สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับเราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับรับหน้าที่ดำเนินรายการแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังในช่วงเวลานี้นะครับมีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจที่นำมาฝากกันในวันนี้เช่นเคยนะครับพาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นเรื่องราวที่ทางด้านของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับที่ได้มีการกำชับผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเตรียมความพร้อมดูแลพี่น้องประชาชนเพื่อป้องกันอันตรายจากอัคคีภัยพร้อมยกระดับมาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับโดยทางด้านของพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับในฐานะผู้บัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติก็เปิดเผยนะครับว่าในช่วงระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้เนี่ยก็เป็นช่วงของเทศกาลวันตรุษจีนนะครับซึ่งตามประเพณีปฏิบัติของชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะมีการจุดธูปเทียนบูชาเซ่นไหว้เผากระดาษเงินกระดาษทองจุดพลุต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงประทัดดอกไม้เพลิงที่อาจเป็นสาเหตุของการเกิดอัคคีภัยรวมถึงอุบัติภัยขนาดใหญ่ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยในช่วงของวันตรุษจีนก็ยังเป็นช่วงวันหยุดพักผ่อนของชาวไทยเชื้อสายจีนแล้วก็มักจะมีการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆอาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุจากการจราจรทั้งทางบกและทางน้ำสร้างความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับรวมทั้งเป็นเทศกาลที่อาจจะมีคนมารวมตัวกันแล้วก็ทำกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากซึ่งทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยังบอกต่อนะครับว่าเพื่อเป็นการป้องกันอันตรายจากอัคคีภัยและก็อุบัติภัยที่อาจเกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับแล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจึงได้มีการสั่งการไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดดำเนินการด้านเตรียมความพร้อมนะครับโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยสำรวจแล้วก็ตรวจสอบแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลพื้นที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยให้เป็นปัจจุบันให้มีการซักซ้อมการปฏิบัติงานร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เกิดความชัดเจนพร้อมกำชับให้ผู้อำนวยการและก็เจ้าพนักงานตามกฎหมายเข้มงวดตรวจตราอาคารสถานที่โป๊ะท่าเทียบเรือโดยสารอะไรต่างๆแบบนี้นะครับหากพบว่ามีสภาพที่ไม่มั่นคงแข็งแรงแล้วแล้วก็ให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าซ่อมแซมแล้วก็เตรียมความพร้อมบุคลากรอุปกรณ์เครื่องจักรกลสาธารณภัยพร้อมปฏิบัติงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ให้จัดกำลังเจ้าหน้าที่แล้วก็เจ้าพนักงานตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังตรวจตราอาคารบ้านเรือนพื้นที่ชุมชนสถานประกอบการสถานบริการนะครับโดยเฉพาะที่ที่มีการจัดงานแล้วก็มีการจุดพลุจุดประทัดดอกไม้เพลิงต่างๆในการบังคับใช้กฎหมายโดยเคร่งครัดนะครับแล้วก็รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นลดกิจกรรมการเผาทุกชนิดในช่วงของวันตรุษจีนเพื่อลดการเกิดฝุ่นละอองขนาดเล็กหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็อันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะมีสาเหตุเนี่ยนะครับมาจากการจุดธูปเทียนบูชาเซ่นไหว้เผากระดาษเงินกระดาษทองการจุดประทัดตามสถานที่ต่างๆเพื่อป้องกันและก็ระงับอัคคีภัยนะครับนอกจากนี้เนี่ยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยังได้กล่าวถึงการดำเนินการในด้านการเผชิญเหตุนะครับโดยให้จัดชุดเจ้าหน้าที่แล้วก็สั่ง ใช้สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือว่าอสนะครับรวมไปถึงอาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนหรือว่าอปพรนะครับบูรณาการกำลังร่วมกับหน่วยราชการทั้งพลเรือนทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็เชิญชวนประชาชนจิตอาสาเฝ้าระวังสถานที่แล้วก็กิจกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดอัคคีภัยอย่างเช่นการจุดประทัดดอกไม้เพลิงรวมทั้งความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดอุบัติภัยอื่นๆได้โดยง่ายนะครับแล้วก็จัดหน่วยเคลื่อนที่เร็วพร้อมอุปกรณ์ดับเพลิงอุปกรณ์กู้ภัยไฟฟ้าส่องสว่างประจำในพื้นที่หรือว่าชุมชนที่มีความเสี่ยงภัยนะครับเพื่อเฝ้าระวังเหตุโดยจะต้องพร้อมปฏิบัติงานได้ทันทีแล้วก็สำหรับพื้นที่ที่มีการจัดงานวันตรุษจีนและก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆให้จัดระเบียบการจราจรแล้วก็อำนวยความสะดวกด้านการจราจรเฝ้าระวังความปลอดภัยบริเวณที่มีประชาชนหนาแน่นและหากเกิดอัคคีภัยอุบัติภัยหรือว่าสาธารณภัยอื่นที่มีผลกระทบต่อประชาชนจำนวนมากก็ให้ดำเนินการตามแผนในส่วนของการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแล้วก็รายงานให้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในส่วนกลางเนี่ยทราบทันทีนะครับและเนื่องจากปัจจุบันนะครับประเทศไทยยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับได้มีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขโดยเคร่งครัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยพื้นที่และก็สถานที่ที่มีความเสี่ยงในช่วงของเทศกาลตรุษจีนนะครับซึ่งได้แก่ร้านอาหารตลาดศาลเจ้าหรือสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มเครือญาตินะครับโดยยกระดับมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า สำหรับการจัดกิจกรรมในช่วงของเทศกาลตรุษจีนตามมาตรการความปลอดภัยสำหรับองค์กรหรือว่า COVID Free Setting ในช่วงระหว่างวันนี้นะครับ ยี่สิบแปด มกราคมจนถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์นั่นเอง แล้วก็รณรงค์ขอความร่วมมือกับประชาชนนะครับให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคหรือว่า ดี เอ็ม เอช ที ที เอ ทั้งการเว้นระยะห่างนะครับการสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาการล้างมือด้วยน้ำสบู่หรือว่าเจลแอลกอฮอล์การหมั่นตรวจเช็คอุณหภูมิร่างกายการหมั่นตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็การใช้แอปพลิเคชันไทยชนะเมื่อไปยังสถานที่ต่างๆเพื่อจะได้เฉลิมฉลองในช่วงของเทศกาลตรุษจีนตามชีวิตวิถีใหม่หรือว่า New Normal ต่อไปได้นั่นเองนะครับไปติดตามในส่วนของกระทรวงแรงงานกันนะครับที่มีการร่วมมือกับสถานประกอบการภาคเอกชนสำหรับความเสมอภาคทางสังคมแล้วก็เปิดโอกาสให้มีงานทำสำหรับคนพิการเนี่ยนะครับโดยทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับก็เปิดเผยว่าในส่วนของกระทรวงแรงงานให้ความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศเนี่ยนะครับอย่างมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะครับแล้วก็พร้อมสนองต่อนโยบายของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์และด้านการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมโดยเน้นสร้างโอกาสให้แก่ประชาชนที่เป็นกลุ่มเปราะบางนะครับคนพิการเพื่อให้มีหลักประกันทางสังคมยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนกลุ่มเปราะบางให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถพึ่งพาตนเองได้นะครับลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังซึ่ง ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเนี่ยนะครับก็ได้มีการมอบหมายให้กรมการจัดหางานจัดทำโครงการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ประเภทจ้างเหมาบริการนะครับเพื่อเชิญชวนนายจ้างสถานประกอบการที่ส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการตามมาตรา สามสิบสี่ เนี่ยให้ดำเนินการให้สิทธิแก่คนพิการหรือผู้ดูแลคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า โดยจ้างงานคนพิการเป็นพนักงานเพื่อปฏิบัติงานสนับสนุนในหน่วยบริการสาธารณประโยชน์ในพื้นที่ชุมชนใกล้บ้านอย่างเช่นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะครับในโรงเรียนหรือว่าศูนย์เด็กเล็กศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการศูนย์บริการคนพิการของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลซึ่งก็จะช่วยให้คนพิการในพื้นที่ห่างไกลเนี่ยได้รับโอกาสและก็มีอาชีพมีงานทำอย่างทั่วถึงสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ทัดเทียมคนทั่วไปโดยมีการกำหนดเป้าหมายการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้นะครับจำนวน หนึ่งพัน คนแล้วก็มีการเตรียมที่จะขยายในส่วนของการมีงานทำให้กับคนพิการแล้วก็มีงานมีรายได้เพิ่มขึ้นปีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับภายใน สี่ ปี อย่างไรก็ตามนะครับก็ได้ขอบคุณด้วยสำหรับความร่วมมือของสถานประกอบการภาคเอกชนจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งนะครับหลากหลายบริษัททีเดียวแล้วครับที่ได้ให้สิทธิ์คนพิการเนี่ยนะครับตามโครงการส่งเสริมจ้างงานคนพิการเชิงสังคมปีนี้เนี่ยถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คนเพิ่มจากเป้าหมายร้อยละสี่สิบนะครับก่อให้เกิดรายได้เนี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่น กว่าล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวนะครับ ทางด้านของนายไพโรจน์โชติกเสถียรนะครับอธิบดีกรมการจัดหางานก็บอกว่าทางกรมเองเนี่ยก็มีภารกิจในส่วนของการส่งเสริมการมีงานทำให้แก่ประชาชนทุกกลุ่มที่ต้องการในส่วนของการมีงานทำทั้งนักเรียนนักศึกษาผู้สูงอายุผู้พ้นโทษแล้วก็คนพิการโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับการส่งเสริมให้กลุ่มคนพิการที่มีทั้งศักยภาพแล้วก็ความต้องการที่จะทำงานเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญซึ่งกรมการจัดหางานเองก็ได้มีการรับข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้ผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่กรมการจัดหางานลงพื้นที่โน้มน้าวในจ้างสถานประกอบการที่ใช้สิทธิตามมาตรา สามสิบสี่ ในการส่งเงินเข้ากองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเปลี่ยนมาให้สิทธิตามมาตรา สามสิบห้า ประเภทจ้างเหมาบริการนะครับเพื่อสร้างโอกาสให้คนพิการมีงานทำแล้วก็ได้รับรายได้จากการทำงานโดยตรงโดยมีผู้พิการที่เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้นเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย คนก็ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวหรือทางร่างกายนะครับรวมไปถึงการได้ยินหรือว่าสื่อความหมายทางสติปัญญาทางการมองเห็นและก็ทางการเรียนรู้ตามลำดับเพื่อทำงานในตำแหน่งนะครับพนักงานธุรการทั่วไปพนักงานทำความสะอาดคนสวนอะไรแบบนี้คุณผู้ฟังโดยหน่วยบริการสาธารณะสามอันดับแรกที่มีความพร้อมรับคนพิการเข้าปฏิบัติงานได้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลองค์การบริหารส่วนตำบลแล้วก็โรงเรียนนะครับไปติดตามในส่วนของกระทรวงพาณิชย์กันบ้างนะครับคุณผู้ฟังครับที่มีการเตรียมจัดโครงการพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตที่สิบเจ็ดแล้วนะครับพร้อมกับแก้ปัญหาราคาสินค้าที่แพงเนี่ยนะครับทางด้านของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยนะครับก็เปิดเผยในส่วนของ การลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนณชุมชนปิ่นเจริญสองแขวงสีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพนั่นนะครับว่าได้นำโครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนล็อตสิบหกนะครับซึ่งดำเนินการตั้งแต่ก่อนสิ้นปีเนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไปแล้วจนถึงสิ้นเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับซึ่งก็ทำต่อเนื่องเป็นสิบหกล็อตแล้วนะครับ โดยมีการจำหน่ายสินค้าราคาพิเศษอย่างเช่นไข่ไก่แผงละแปดสิบบาทก็ตกฟองละสองบาทหกสิบสตางค์นะครับคุณผู้ฟังครับน้ำมันขวดละสี่สิบแปดบาทหมูเนื้อแดงกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทข้าวหอมมะลิถุงละห้ากิโลกรัมนะครับก็ถุงละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทน้ำตาลทรายกิโลกรัมละสิบแปดบาทแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆอีกหลายรายการลดสูงสุดถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นการต่อโครงการต่อไปนะครับหลังจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยให้ความเห็นชอบในล็อตที่สิบเจ็ดต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับรถโมบายจะไปจอดที่ไหนบ้างอย่างไรเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์ล่วงหน้านะครับอยู่ที่เว็บไซต์ของกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ด้วยนะครับก็ไปติดตามกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะหาสินค้าราคาถูกเนี่ยนะครับของกระทรวงพาณิชย์แล้วก็มีคุณภาพไปดูกันในเว็บไซต์ได้นะครับทีนี้ไปดูในเรื่องราวของกระทรวงศึกษาธิการกันบ้างที่มีการเปิดโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีมีอาชีพนะครับทางด้านของนางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานในการเปิดโครงการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้เยาวชนเพื่อผลิตกำลังคนของประเทศนะครับแล้วก็ร่วมในพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาหรือว่าสอสนะครับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือว่าสพท.แล้วก็อีกหลายหน่วยงานทีเดียวนะครับคุณผู้ฟังครับเพื่อที่จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาแล้วก็ดึงเด็กที่ยากจนเนี่ยเข้าสู่ระบบการศึกษานั่นเองโดยทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยก็เป็นกิจกรรมต่อเนื่องกับโครงการพาน้องกลับมาเรียนซึ่งมีวัตถุประสงค์ในการสร้างโอกาสทางการศึกษาแล้วก็การเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพเพื่อให้ผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นที่ขาดโอกาสทางการศึกษาเนี่ยได้เข้าศึกษาต่อในสายอาชีพตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่จะลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียนที่ตกหล่นจากระบบการศึกษาขั้นพื้นฐานภาคบังคับได้เรียนต่อเนี่ยนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป็นการผนึกกำลังบูรณาการการทำงานร่วมกันของสี่หน่วยงานหลักนะครับก็ประกอบด้วยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนแล้วก็สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนั่นเองนะครับซึ่งรับผิดชอบแล้วก็กำกับดูแลเกี่ยวกับการศึกษาของเด็กนักเรียนโดยตรงซึ่งในส่วนของโครงการนี้เนี่ยนะครับสอสหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเนี่ยได้เตรียมงบประมาณสำหรับปีการศึกษานี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้แล้วสามารถที่จะให้การสนับสนุนน้องๆที่สนใจเข้าเรียนทางสายอาชีพในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือว่าปวช จำนวน ห้าพันสองร้อย คนนะครับในวิทยาลัยการอาชีพแล้วก็วิทยาลัยเกษตรจำนวน แปดสิบเจ็ด แห่ง โดยเป็นการเรียนฟรีแล้วก็มีที่พักมาตรฐานเนี่ยให้พักฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายตลอดระยะเวลา สาม ปีของการเรียน อีกทั้งยังสนับสนุนให้น้องๆเนี่ยมีรายได้ผ่านการจัดทำโครงการหารายได้ระหว่างเรียนนะครับรวมถึงการหาแหล่งงานให้ทำเนี่ยภายหลังจากที่ศึกษาจบหรือว่าเรียนจบอีกด้วย คาดว่าตลอด สิบ ปีของโครงการก็จะรับได้จำนวน แปด รุ่น แล้วก็จะมีน้องๆที่เข้าร่วมโครงการประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน แล้วก็ภายใต้การดูแลของวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรวม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่งนะครับ สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ก็จะเปิดทุกสาขาของระดับปวชนะครับที่สถานศึกษานั้นเปิดทำการสอนโดยจะเน้นความสำคัญในภาคปฏิบัตินะครับ ส่วนวิชาสามัญที่เป็นพื้นฐานในการเรียนก็ยังคงมีอยู่ แต่ก็จะบูรณาการเข้ากับการเรียนเนื้อหาทางวิชาชีพนะครับ โดยทางสอสเองก็จะประสานกับสพทนะครับ เพื่อสำรวจนักเรียนที่กำลังจะจบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามหรือว่ามสามที่มีความประสงค์ที่จะเรียนต่อทางด้านสายอาชีพ แต่ครอบครัวเนี่ยขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับซึ่งเป็นเด็กกลุ่มเป้าหมายหนึ่งในการลดความเหลื่อมล้ำแล้วก็ป้องกันเด็กตกหล่นจากระบบการศึกษาให้เข้ารับการศึกษาในสายอาชีพแทนนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับ ในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด สิบเก้า